กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อณัฐชยาจินตนะรุ่งโรจน์อายุ55ปีอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นนักศึกษาวิชารามยปัญญาตรีหลักสูตร7ปีและก็6เดือนค่ะขอโทษด้วยค่ะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ ค่ะพอดีวันนี้จะมาส่งในกิเลสเข้าค่ะในกิเลสเรื่องในตัวที่ว่ามันหวังอยากที่จะได้อะไรจากผู้อื่นนะคะก็คือเมื่อวานคือตอนนี้เอก็คือเท่ากับเป็นผู้ติดเชื้อนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกักตัวก็กักตัวมาได้6วันแล้วค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้พี่ข้างบ้านเขาก็ติดเชื้อเหมือนกันก็เลยไลน์ไปคุยว่า พี่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็พี่ทานอะไรหรือยังไอ้ก็บอกว่าทานแล้วเนี่ยมีพี่เขาเอานู่นเอานี่มาให้กิเลสมันขึ้นค่ะกิเลสมันบอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะแล้วทำไมไม่เห็นมีใครเอาอะไรมาให้เราเลยเราก็ป่วยนะแล้วเราก็เคยเอาไปให้คนอื่นด้วยแล้วเอ๋ก็เลยสวนมันไปว่าเฮ้ย แกจำไม่ได้เหรอที่อาจารย์บอกว่าให้โดยที่ไม่หวังอะไรจากใครให้ได้อ่ะ มันบอกว่าจำได้ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมแกยังคิดที่จะเอาหวังจากคนอื่นอีกเหรออย่างเงี้ยแกจะไปบอกเขาได้ยังไงว่าแกเป็นศิษย์อาจารย์น่ะ แกไม่ไปพูดกับใครไม่ได้เลยนะว่าแกเป็นศิษย์อาจารย์ มันก็หงอยค่ะแล้วมันก็บอกว่าฉันแอบหวังนิดเดียวเองฉันแอบหวังนิดเดียวเองบอกนิดเดียวก็ไม่ได้ที่แกเอาของไปให้เขาน่ะแกให้ด้วยใจหรือเปล่าใช่ตอนนั้นฉันให้ด้วยใจให้โดยที่แบบไม่คิดอะไรเลยแต่ตอนนี้คือมันคิดไง กิเลสมันก็บอกมาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสอนมันว่าไม่ได้นะแกต้องจำคำที่อาจารย์บอกให้เขาแล้วต้องไม่คิดหวังที่จะเอาอะไรจากใครให้ได้ ถ้าแกยังคิดที่จะเป็นศิษย์ของอาจารย์หมอเขียวอยู่มันก็ยอมรับค่ะเช้านี้ก็ตื่นมาแต่เช้า เลยแล้วก็ไปเก็บชมพู่อะค่ะชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะเพราะว่ามันสุกมากแล้วแล้วบางส่วนก็คือการร้องน้องกระรอกก็เอาไปกินเยอะแล้วก็ เราเก็บเอาไว้เป็นลังเลยอะค่ะแล้วก็มีน้องเขามาเอาก็คือแบ่งปัน ให้น้องแล้วก็ฝากน้องเขาแบ่งปันให้พี่คนที่ติดเชื้อแล้วก็เพื่อนที่ติดเชื้อพร้อมกับน้ำกลั่นย่านางไปด้วยคนละขวดใหญ่อะค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะคุณลุสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอ๋อนี่ดูป้ายนะคะดูป้ายนะเนี่ยข้างๆเนี่ย
ใช่
มีคำว่า
ค่ะ
ให้ <laughs> แล้วไม่คิดที่จะเอาอะไรจากใคร
ให้แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ แต่ยังคิดอยู่ค่ะ
ค่ะ
กิเลสมันชั่ว
ยังคิดอยู่นะ จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราทำสิ่งใดเราจะได้รับสิ่งนั้นนะคะมันก็อาจจะเป็นคำว่าคือ
ค่ะ
เช่นคำว่าวิบากดีอ่ะวิบากดีมันจะเกิดขึ้นได้ จากการที่ทำดีมาใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราได้วิบากดีมาแล้วมันก็หมดไปเหมือนกันนะคะ มันก็หมดไปเหมือนกันกับวิบากร้ายนั่นแหละ
ค่ะ
ดังนั้นอ่ะวิบากดีเรายังอยู่ในธนาคารยังอยู่ในเป็นอริยทรัพย์ของเราอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ยินดีได้นี่ค่ะ
ค่ะ
ยินดีได้
ค่ะ
ค่ะค่ะ เมื่อสักครู่อาจารย์เปิดกล้องมาอาจารย์มีอะไรจะเพิ่มหรือเปล่าคะ
ไม่มีพอดีออกมาจาก breakout room ออกมาจากประชุม
ทุก ค่ะ
อ๋อค่ะ อาจารย์ผ่านมานะ
<laughs>
เหมือนอาจารย์ผ่านจากห้องนั้นมาห้องนี้
อาเจริญธรรมพี่น้องทุกท่าน สาธุ ออกมาจากห้องประชุมภาคอีสานก็เลยออกมาฟัง
เจริญธรรมค่ะ
พี่น้องส่งการบ้าน เอามาเป็นกำลังใจให้อ้าวส่งการบ้านกันต่อไปเลย ดีอาจารย์ฟังหลายครั้ง
ค่ะสาธุค่ะ
ได้ประโยชน์กันทั้งนั้นนะส่งการบ้านเนี่ยดีมากเลย อ้าวดีดีเป็นกำลังใจให้ อ้าวส่งการบ้านกันต่อ
ขอบพระคุณค่ะ
สาธุ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ ท่านอาจารย์ก็ร่วมรับฟังกับพวกเราอยู่นะคะ แต่อาจารย์ จะปิดกล้องปิดไมค์ฟังนะคะค่ะ ถ้าอาจารย์ไม่มีภารกิจอื่น อย่างเมื่อสักครู่นี้ก็มีภารกิจกับพี่น้องทางภาคอีสานเรามีอปริหานิยธรรมกัน เรานัดกันว่า 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกานะคะ ตอนนี้ 9:45 น.อาจารย์เพิ่งออกมาจากห้องนะคะ พี่น้องคงได้ภาคอีสานก็ได้มีโอกาสได้คุยกันค่ะ ค่ะ มีเพิ่มไหมคะขวัญเชิญค่ะเหมือนขวัญเปิดไมค์มาเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่นิดหน่อย ค่ะเจริญธรรมค่ะพี่จ๊ะเอ๋
เจริญธรรมค่ะเจริญธรรมค่ะ
โอ้ยยินดีด้วยจังเลยอ่ะเห็นกิเลสอ่ะ
สาธุค่ะ
<laughs> จับอาการของกิเลสทันอ่ะว่าเอ้ยเองจะเอานี่ สูงสุดของพุทธนี่แหละคือเห็นกิเลสแล้วได้สอนเขา ให้เขารู้ตัวว่าทุกครั้งที่เขาคิดจะเอาเนี่ย เขาจะหนัก หนักไหม
หนักค่ะ
เอ้ยทำไมเราก็เป็นเหมือนกันทำไมไม่มีใครเอามาให้เราเลย
มันหนักค่ะ
ถ้าเขาเอามาให้เราจะเห็นโจรตัวนี้ไหม
ไม่เห็นค่ะ
นะคะคุ้มไหมเนี่ยที่คุ้มไหม
คุ้มมากค่ะครูรู้คุ้มมากเลยค่ะที่ได้เห็นกิเลสตัวนี้ค่ะ
ใช่ถ้าเราได้ดั่งใจเนี่ย เขาเอาของกินมาให้เราเนี่ยเราจะไม่ได้กินวิมุตติ เพราะเราไม่เห็น โจรตัวนี้ แต่พอเราไม่ได้ดั่งใจปุ๊บเนี่ย เขาเอาเครื่องมือตัวนี้มาในท่ามกลางเนี่ยขวัญถึงบอกเวลาเป็นโควิดเนี่ย เป็นโอกาสทองของชีวิตที่มันไม่ได้ดั่งใจ นั่นหมายความว่ากิเลสจะลุม เขย่าเลยนักปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงคนทั่วไปที่เขาไม่เห็นกิเลส แต่นักปฏิบัติธรรมกิเลสจะลุมเขย่าเขย่าเลย ดังนั้นพอกิเลสออกมาปุ๊บดีไม่ดี
ดีค่ะ
ดีนั่นหมายความว่าเฮ้ยเราเห็นเหตุแห่งทุกข์ทีละตัวทีละตัวทีละตัวแล้วเราก็ได้ล้างทีละตัวทีละตัว
ค่ะ
บรรลุธรรมท่ามกลางโควิดเลยต้องขอบคุณโควิดนะเนี่ยที่เราได้เป็นโควิด <laughs> แต่ไม่เป็นแบบอย่างของโลกว่าเฮ้ยเป็นโควิดไม่ได้ปรับแต่วัตถุนะ ไม่ได้จะเอาแต่อาหารจากคนอื่นนะ
ค่ะ
ต้องล้างใจต้องพิจารณาโทษพิจารณาประโยชน์ของความคิดที่มันทำให้เราทุกข์ เนี่ยเป็นแบบอย่างเนี่ยพี่นิดหน่อยได้กรณีศึกษาคนหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> โควิดมาปุ๊บเนี่ยโอ้กิเลสมาคู่กับโควิดมาสูสีกันเลยแต่กิเลสเหนือกว่าโควิดนะความซวยที่ซวยที่สุดคือหนึ่งอะเราติดแล้วใช่ไหมแต่ซวยที่ซวยซ้ำคือกลัวกังวลหวั่นไหวทุกเรื่องที่อาจารย์สอนเมื่อคืนเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
<laughs> กิเลสมากระทืบเราซ้ำเห็นไหม เนี่ยแต่เราจ้าเอ๋จับมันได้จ้าเอ๋สมชื่อจ้าเอ๋เธอมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมากับโควิด
ค่ะ
<laughs> โอกาสของชีวิตได้ล้างได้พิจารณามันเป็นไงตอนนี้ใจโล่งยัง
ใจโล่งแล้วค่ะเบิกบานแล้วค่ะเมื่อเช้าก็ไปเก็บชมพู่แล้วก็เอาไปฝากเหมือนเดิม
นั่นแหละหน้าที่เราคือแบ่งปันต่อ
ค่ะแบ่งปันเหมือนเดิมโดยที่ไม่คิดหวังอะไรแล้วค่ะค่ะ
ใช่ใช่หน้าที่คือแบ่งปันต่อแบ่งปันต่อนะคะแต่ให้หายโควิดก่อนนะอย่าเพิ่งเอาตอนที่เป็นโควิดไปแบ่งปันเขานะเขาก็อยากได้ของอยู่หรอกบางทีอยากอาศัยของแต่เอาโควิดไปด้วยเนี่ยบางทีอย่าเพิ่งมาเธอ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ <chuckles> ขอบพระคุณค่ะ
เอาให้กำลังใจสาธุค่ะเบิกบานแล้วค่ะ
ค่ะสาธุ ค่ะคุณรู้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเบิกบานยินดีแล้วนะคะยินดีที่ไม่ได้ในวันนั้นแหละที่ไม่ได้แล้วก็ได้เห็นกิเลสนะคะยินดีที่ได้เห็นกิเลสและยินดีที่ได้ล้างกิเลสสิ่งที่เราทำน่ะมันจะมี
ค่ะ
สิ่งที่เราทำมามันจะมีผลลัพธ์เสมอแหละมันจะออกผลตอนไหนเท่านั้นเองนะคะ ถ้ายังไม่ออกผลก็คือนี่ไม่ใช่ว่าเราอยากได้นะคะแต่มันเป็นสัจจะว่าสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาแปลว่าเราทำอะไรเราก็จะได้รับสิ่งนั้นใช่ไหมคะแต่จะได้รับตอนไหนเท่านั้นเองค่ะเรารู้สัจจะตรงนี้เราก็สบายๆนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณรู้สาธุค่ะค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ค่ะ พี่น้องก็ได้เป็นตัวอย่างด้วยนะคะว่าให้แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้นะ โอ้พูดเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ แล้วในความเป็นจริง มันมีไหมในบางสถานการณ์มันมีแอบคิดไหมว่านิดนึงหน้าอะไรประมาณนี้เนาะเราถ้าเราเห็นนะคะถ้าเราเห็นแล้วก็ยินดีที่ได้เห็นแล้วก็ยินดีที่ได้ล้างค่ะ ค่ะมาที่สุดใจค่ะเชิญค่ะ
หน่อยขวัญเพิ่มนิดนึงขวัญเพิ่มนิดนึง
ค่ะเชิญค่ะ
พี่จ้าเอ๋นี่ก่อนหน้านี้ไม่เห็นกิเลสตอนเห็นกิเลสแล้วเป็นไงมั่ง เบิกบานป่ะตอนเห็นกิเลสแล้วมันเทียบกับตอนไม่เห็นกิเลสเป็นไงบ้างคะ
ขอโทษค่ะตอนเห็นกิเลสนี่มันบอกเฮ้ย มันรู้สึกมันโอเคอะค่ะ ตอนนี้มันบอกไม่ถูกอะคุณลูกคนมันเหมือนกับว่าตอนนั้นนี่คือเหมือนเราโง่จังเลยอะคือเหมือนกับว่าเราเป็นคนโง่อะค่ะแต่พอเรามาเห็นกิเลสเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
มันแบบนี้เหรอที่เขาเรียกว่ามันคือกิเลสเหรอดูแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้มันบอกไม่ถูกอะค่ะ
สนุกหรือยังสนุกยัง
มันเริ่มสนุกอะค่ะคุณรู้มันเริ่มสนุกแต่ต้องพากเพียรมากกว่านี้อะค่ะเพราะว่ายังเหมือนกับว่าความโง่มันยังมีอีกเยอะอะค่ะคือยังต้องเพิ่มความพากเพียร
ค่ะ ค่ะเอาดีค่ะเอาสาธุค่ะเชิญพี่
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะเชิญสุดใจค่ะ